จริงๆเขามีทุกข์มาเขาอยากจะพ้นทุกข์เราต้องบอกวิธีแก้ทุกข์ที่ถูกต้องให้เขา วิธีสิ้นกรรมที่ถูกต้อง ตามความรู้ของสัมมาสัมพุทธะแต่เพราะเราเนี่ย ไม่มีองค์ความรู้ของสัมมาสัมพุทธะ เราก็เลยไป มอบวิธีแก้กรรมตามแบบสมณพราหมณ์เราอื่นไป นะ ดังนั้นพระศาสดา จะให้วิธีแก้กรรมด้วยมรรคมีองค์แปด นะ ด้วยอริยสัจสี่ด้วยบทธรรมของพระองค์ไม่ใช่บทธรรมของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ มันเป็นปิติเป็นสุขของคนตาบอด ทำน้ำมนต์ไปแล้วได้รับน้ำมนต์ไปแล้ว รู้สึกสบายใจปิติใจชื่นใจ ตัวอาตมาเองเนี่ย นะพ่อแม่พาไปรดน้ำมนต์เนี่ย สมัยเด็กๆถามว่า ปิติใจไหมปิติใจสุขใจชื่นใจ นั่งรถกลับมาเนี่ยโอ้โหสบายใจ เราปลอดภัยแล้วนะอยู่รอดปลอดภัยแน่นอน นะแต่ไม่รู้หรอกว่า ไม่มีความหมายเลย เพราะสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามอำนาจของน้ำมนต์ หรือน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประการใด ที่พระเจ้าบอกพราหมณ์เนี่ยพระเจ้าเดินไปท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพราหมณ์ พราหมณ์ก็บอกสมณโคตมะจะไปสงสนานด้วยน้ำเหรอไปล้างบาปด้วยน้ำหรือเปล่า พระเจ้าบอกว่าประโยชน์อะไรด้วยน้ำจะทำอะไรกับเราได้ เนี่ยพราหมณ์เขาไม่รู้จักน้ำโดยความเป็นน้ำมันเป็นธาตุตามธรรมชาติ มันมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาไม่ได้หรอก เรากำลังหลอกลวงเขา นะ เขาสบายใจแบบคนตาบอดที่พระเจ้าสอนกมาคันธิยะ บุรุษตาบอดแต่กำเนิดถูกเขาลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดี แต่แท้จริงแล้วมันเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่น ชายตาบอดก็ห่มผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นด้วยคิดว่าเป็นผ้าขาวเนื้อดีแล้วก็เที่ยวป่าวประกาศ กับชาวบ้านว่าเนี่ยฉันกำลังห่มผ้าขาวเนื้อดีนะ มีความสุขใจมีความสบายใจ แต่พอหมอมาทำการผ่าตัดให้เขาตาดีเขาเห็นเลยว่า นี่มันผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นเนี่ย นะบุรุษคนนั้นหลอกลวงเข้ามาตลอดกาลยาวนานเห็นไหม ถ้าคนเขารู้จริงๆแล้วว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันแก้กรรมไม่ได้ วิธีแก้กรรมจริงๆคือมรรคมีองค์แปด นะเขาจะคิดยังไงกับคนที่หลอกลวงเข้ามาตลอด ใช่ไหม เนี่ยแหละเราให้ธรรมะปลอมกับคนอื่น ด้วยหวังจะให้เขาสบายใจไม่ใช่นั่นมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ